สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับชีสเค้กนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดี เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีในเรื่องของโควิดนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของแบบอื่นๆอีกมากมายเลยที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพเรานะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเค้กจะพาทุกคนนะคะ ไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้อยากให้ช่วยหน่อยเลย เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนอนน้อยด้วยเครียดด้วยเพลียด้วย รู้สึกภูมิคุ้มกันมันแบบไม่ค่อยมีหรือเปล่าเราต้องเสริมสร้างกันหน่อยแล้วสุขภาพจะได้แข็งแรงเนาะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะทางคลินิกเรามีสูตรที่จะมาแนะนำคุณชีสเค้กนะคะซึ่งตอบโจทย์มากเลยนะคะเป็นเกี่ยวกับสูตร IV Immune Booster นะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ เลิศ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพยาบาลขออนุญาตให้คุณชีสเค้กอธิบายเกี่ยวกับปัญหาในช่วงนี้ให้พยาบาลฟังนิดหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะสิ่งที่กังวลนะคะในตอนนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงรอฉีดวัคซีนใช่ไหมคะบางคนยังฉีดไม่ครบบางคนยังไม่ได้ฉีดเลยส่วนตัวเค้กเนี่ยก็กังวลว่าแบบอุ๊ยเราแบบอยากเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้สุขภาพเราแข็งแรงด้วยเพราะช่วงเนี้ยเราก็อ่อนเพลียไงเพราะเรานอนน้อยเราเครียดเราคิดมากช่วงนี้มีแต่เรื่องเครียดนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยเราได้เรื่องผิวด้วยอ่ะก็ดีนะคะจุดนี้
โอเคค่ะสำหรับปัญหาของคุณชีสเค้กนะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะในสูตรที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้จะเป็นสูตรพวกแบบกลุ่มในเรื่องของ
ค่ะ
IV Immune Booster นะคะตัวนี้แน่นอนเลยว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะถ้าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีที่แข็งแรงแน่นอนว่าพวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปได้ยากมากยิ่งขึ้นทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เลิศ
แล้วเรื่องผิวพรรณนี่คือช่วยแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็วิตามินเข้มข้น
อืม
นอกจากจะเป็นภูมิคุ้มกันแล้วผิวพรรณยังสดใสกระจ่างใสได้ยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ก็คือสูตรนี้ครบเลยเป็นเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยแล้วก็ได้ในเรื่องของความสวยความงามผิวพรรณด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องรอช้าค่ะ
เราไปกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ โอ้โหห้องดูสะอาดมากเลยค่ะ
คุณเชคเชิญนั่งเลยนะคะ
โทษนะคะได้เลยครับนี่
ขออนุญาตนะคะ
จ้ะ
เป็นไงบ้างคะดูแบบสะดวกสบายไหมคะ
สะดวกสบายมากห้องกว้างขวางแล้วก็ดูสะอาดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะเป็นห้องนี้นะคะห้องนี้จะเป็นห้องที่ให้แบบวิตามินทุกตัวเลยค่ะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับน้ำต่างๆน้ำหวานน้ำเปล่าแล้วก็ขนมให้ทานระหว่างทำด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะมีทีวีด้วย
ใช่เดี๋ยวดูทีวีได้
อุ้ย เออเลิศนะคะเพราะว่าอยู่ในนี้ก็คือ private เลยทุกคนส่วนตัวเนาะไม่ต้องไปแบบเจอใครทำเสร็จปุ๊บกลับบ้าน
ใช่
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันปุ๊บกลับบ้านเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
แต่การกินก็อาจจะช้าหน่อยเนาะแต่
ใช่ สู้กับเชื้อโรคช่วงนี้ไม่ค่อยไหว มันต้องแบบหาหลายๆทาง
ได้เลยขออนุญาตดมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ชีสเค้กไม่ค่อยกลัวเข็มอยู่แล้วเนอะ
ไม่กลัวค่ะ
สบายๆค่ะอันนี้เราเปิดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้ค่ะให้คุณชีสเค้กนั่งผ่อนคลายสบายๆได้เลยนะคะประมาณ
โอเค
15-20 นาทีนะคะแต่พยาบาลก็อาจจะแวะมาทุก 5-10 นาทีมาเช็คดูเส้นด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเค้กก็ให้วิตามินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอบคุณนะคะ The Organic Medical ด้วยนะคะที่วันนี้ให้เค้กนะคะมา ให้วิตามินรวมเสริมสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็มาได้เลยนะคะที่ The Organic นะคะทุกสาขาเลยนะคะคุณพี่คะคุณพี่คะที่ฉันอยากรู้ว่า มีโปรโมชั่นอะไรยังไงหรือเปล่าต้องติดต่อทางไหน
ค่ะของเรานะคะมีโปรโมชั่นแล้วก็มีสูตรวิตามินเยอะแยะมากๆเลยนะคะถ้าสนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สามารถติดต่อได้ทางเพจ The Organic Medical ได้เลยนะคะเราจะมีโปรโมชั่นแนะนำแบบเยอะๆเลยนะคะถ้าสนใจตัวอื่นหรือว่าเครื่องตัวอะไรต่างๆมีเยอะมากๆเลย
ก็เข้าไปปรึกษาก่อนได้เลยนะคะตามด้านล่างนี้เลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ทั้งเค้กแล้วก็พี่พยาบาลต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ